นิทาน เจ้าหญิงกับมังกร กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง นามว่ามินตรา เธอเป็นธิดาของกษัตริย์ และราชินีแห่งอาณาจักร ที่ร่ำรวยและสง่างาม มินตราเป็นเจ้าหญิง ที่งดงามและใจดี เธอรักธรรมชาติ และสัตว์ป่าเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง มังกรตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ปรากฏตัวขึ้น ที่ชายแดนของอาณาจักร มังกรตัวนี้ดุร้ายและน่ากลัว มันได้เข้าโจมตี หมู่บ้านและเมืองต่างๆ ผู้คนต่างหวาดกลัว และหนีไปจากหมู่บ้านของตน กษัตริย์และราชินี ทรงวิตกกังวลมาก พวกเขาทรงประกาศว่า ใครก็ตามที่สามารถปราบมังกรได้ จะได้รับรางวัลมากมาย เหล่าอัศวินและนักรบ จากทั่วอาณาจักร ต่างก็เดินทาง มายังเมืองหลวง เพื่อท้าทายมังกร มินตรา ทรงทราบข่าว การมาของมังกร เธอจึงทรงขอร้องบิดามารดา ให้ทรงอนุญาตให้ ทรงออกไปปราบมังกรด้วย กษัตริย์และราชินี ทรงไม่เห็นด้วย แต่มินตราทรง ยืนกรานว่าทรงต้องการช่วย ประชาชน ในที่สุด กษัตริย์และราชินี ก็ทรงยอมให้มินตรา ออกไปปราบมังกร มินตราทรงสวมชุดเกราะ และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง มินตรา ทรงออกเดินทาง จากเมืองหลวง และมุ่งหน้าไปยังชายแดน ของอาณาจักร เมื่อทรงมาถึง มินตราก็ทรงเห็นมังกรตัวใหญ่กำลังนอนหลับอยู่ริมแม่น้ำ มินตรา ทรงใช้ความระมัดระวัง ในการเข้าใกล้มังกร เมื่อมังกรตื่นขึ้นมา มินตราก็ทรงกระโดดขึ้น หลังมังกร และแทงมันด้วยดาบ มังกรตัวนั้น โกรธมาก มันพุ่งเข้าใส่มินตรา มินตราทรงหลบหลีก การโจมตีของมังกร และแทงมันซ้ำอีกครั้ง ในที่สุด มินตรา ก็สามารถปราบมังกรได้สำเร็จ มินตรา ทรงได้รับคำสรรเสริญ จากประชาชนทั่วอาณาจักร มินตรา ทรงนำมังกร ที่เสียชีวิตแล้ว กลับไปที่เมืองหลวง กษัตริย์และราชินี ทรงดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขาทรงจัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อฉลองชัยชนะของมินตรา มินตรา ทรงเป็นวีรสตรีที่แท้จริง เธอทรงปกป้องอาณาจักร จากมังกรร้าย และช่วยให้ประชาชน ปลอดภัย คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น สามารถเอาชนะอุปสรรคใด ๆ ก็ได้ มินตราทรงเป็นวีรสตรีที่แท้จริง เธอทรงกล้าหาญและมุ่งมั่น ที่จะปกป้องอาณาจักรจากมังกรร้าย